สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา นวัตกรรมใหม่ โฟร์ อิน วัน เครื่องฟอกอากาศ Manager รุ่น พี ซี โอ ฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย ดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รักษาง่ายไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อย ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหาร น้ำมันมะพร้าว Manager
รถไฟฟ้าสายสีเขียวที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้เพราะว่าบางช่วงยังขึ้นฟรีกันอยู่อ่าอย่างยกตัวอย่างตัวเองเนี่ยได้ขึ้นฟรีอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็มาเสียตังค์ที่หลังจากเลยสถานีนั้นมา แต่สุดท้ายแล้วนั่น ไม่ใช่หมายความว่าเราจะนั่งของเขาฟรีๆนะเราก็ไม่ได้อยากนั่งของเขาฟรีๆนะเราก็อยากเสียตังค์แหละ แต่ต้องในราคาที่มันเป็นธรรมไงเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรล่ะ อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ของทางกทมเหมือนกันนะคะ อันที่สามเลยก็คือเรื่องของการจัดเก็บภาษีลาภลอย เพื่อมาอุดหนุนการลงทุนของรัฐ ภาษีลาภลอยก็คือว่าเวลาที่ พัฒนาโครงการใหญ่ๆใดๆขึ้นมาสักสักหนึ่งโครงการเนี่ยมันจะมีคนที่ได้ประโยชน์ซึ่งคนที่ได้ประโยชน์ก็ก็คือนักธุรกิจ ภาคธุรกิจเพราะฉะนั้นเขาควรจะจ่ายภาษีพิเศษ จากการได้ประโยชน์จากการพัฒนาตรงนั้นนะคะ มากกว่าภาษีทั่วๆไป นอกเหนือจากภาษีทั่วๆไปเขาควรจะ มาเสียภาษีอันนี้เราเรียกว่าภาษีลาภลอยนะคะ อันที่สี่ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่เสนอให้รัฐหารายได้เพิ่มนะคะ รายได้เพิ่มเนี่ยเราจะเห็นว่าตามสถานีรถไฟฟ้าเห็นไหมเขามีเขามีร้านอาหารเขามีขายเสื้อผ้าเขามีขายเยอะแยะไปหมดเลย เขามีโฆษณา แล้วใครเก็บอ่ะ เก็บไปไหนอ่ะมันไม่ใช่ได้เข้ารัฐอ่ะ เพราะฉะนั้นไอ้อย่างเงี้ยค่ะมันควรจะหาช่องทางหาโอกาสที่จะ หารายได้เพิ่มโดยรัฐ เพื่อเอามาอุดหนุนกับสิ่งที่รัฐลงทุนในเชิงโครงสร้างนะคะ รายได้ที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นพวกของการไป เก็บจาก การโฆษณาอย่างที่เรียนแล้วนะคะรวมถึงการมีบัตรรายเดือนซึ่งบัตรรายเดือนก็จะมีโฆษณาอีก คนที่มาโฆษณาแม้กระทั่งในพื้นที่เล็กๆอ่ะมันก็มีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นมาแชร์กันมาแบ่งกัน เนาะ อันที่ห้าค่ะรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินอ่าอันนี้เป็นเรื่องของระบบ สาธารณูปโภครอบรถไฟฟ้านั่นคือ ลิฟต์ ซึ่งลิฟต์จริงๆเจตนาคือ สำหรับผู้พิการสำหรับคนวีลแชร์แต่ถามว่า ผู้พิการหรือวีลแชร์ที่จะมาใช้รถเนี่ย เออที่จะมาใช้ลิฟต์ เพื่อที่จะไปรถไฟฟ้าเนี่ยวันหนึ่งมีมากน้อยแค่ไหน แล้วใช่ไหมแต่มันไม่ควรจะมองว่าทำลิฟต์เพื่อคนพิการไง แต่มันควรจะเป็นลิฟต์สำหรับทุกคนใครๆก็เข้าได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่มีวีลแชร์มาผู้สูงอายุมาคนพิการมาคนปกติแข็งแรงแข็งแรงอย่างเรา อย่างเรา เราก็หลบให้คนพิการก่อน นะคะสร้างขึ้นมาแล้วควรใช้มันคุ้มค่า ไม่ใช่ไม่ใช่สร้างเพื่อแค่คนพิการคนอื่นก็ใช้ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปอ้างว่าสร้างเพื่อคนพิการเผลอๆอาจจะไม่ได้สร้างเลย เพราะว่าคนพิการก็ไม่ได้มีมากมายนะคะแต่ว่าสร้างแล้วเพื่อสำหรับรองรับทุกคนนะคะ อันนั้น ทางบกทางเรือทางรางหมดแล้วนะคะทีนี้ขอเจาะมาที่ขสมกนิดนึง อย่างเพราะว่าประเด็นเราหลักๆคือเราสนใจเรื่องรถเมล์เนาะเพราะเราถือว่ารถเมล์เป็นบริการพื้นฐาน ของรถขนส่งสำหรับ ประชาชนทั่วๆไปที่ไม่มีรถส่วนตัวที่อาจจะไม่ได้มีเงินเดือนสูงที่จะนั่งรถไฟฟ้าได้ณตอนนี้นะคะเราคิดว่ารถเมล์เป็นพื้นฐานเลยในการที่เราจะใช้บริการเพราะฉะนั้น กับภาวะที่ตอนนี้ขสมกเป็นหนี้อยู่ตั้งมือ หนึ่งแสนสามหมื่นล้านนะคะ วันนั้นเราก็คุยกันที่มูลนิธิเพื่อบริโภคในนามหน่วยงานประจำจังหวัด มี หลายคนเห็นด้วยกันว่าเฮ้ย ที่ เรื่องอื่นทำไมเขาพักชำระหนี้ได้อะขสมกทำไมจะทำเรื่องขอพักชำระหนี้มั่งไม่ได้ล่ะ ก็เสนอว่าหนี้หนึ่งแสนสามหมื่นล้านของขสมกเนี่ย ช่วงนี้พักชำระไว้ก่อนแล้วไปทำแผนฟื้นฟูกิจการให้มันมีความชัดเจน แล้วทำได้จริงเพื่อนำมาฟื้นฟูบริการขสมกให้มันพลิกฟื้นขึ้นมาได้นะคะ กับอันที่สาม ก็ต้องเอ่อขสมกเนี่ยควรจะหาบริษัทเอกชนหรือองค์กรอื่นๆเนี่ยมาทำ ซี เอส อาร์ นะคะเพื่อที่จะ ช่วยปรับปรุงตัวขนส่ง ไปจับมือกับสถาบันการศึกษาในเชิงเทคนิคต่างๆที่จะมาดูแลรถซ่อมรถอะไรก็ได้ นะคะเพื่อพัฒนา ตัวรถให้มันดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปจ้างอย่างเดียวแต่เป็นความร่วมมือหรือการทำ ซี เอส อาร์ ของหน่วยงานนั้นๆที่จะให้บริการกับสังคมนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องที่ขอเสนอให้ขสมกหารายได้เพิ่มจากช่องทางและวิธีการต่างๆอย่างเช่นล่าสุดทราบมาว่าเขาพยายามที่จะ ใช้ที่ดินตรงบางเขนนะคะอู่บางเขนนะพัฒนาที่ดินเพื่อสร้าง จะสร้างเป็นที่จอดรถแล้วเก็บค่าเช่าหรือจะสร้างเป็นอะไรก็แล้วแต่ เพื่อที่จะได้มีรายได้เข้ามา กับให้กับขสมก แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าบางทีในการก่อสร้างอย่างนั้นมันก็ต้องควักทุนลงทุนไปอีกก่อนด้วยใช่ไหมคะ รูปแบบอย่างนี้ค่ะพัฒนาที่ดินของขสมกเองเพื่อสร้างประโยชน์มากขึ้นหรือแม้แต่บริการที่ตอนนี้เนี่ย กับการซื้อขายออนไลน์ที่มันเฟื่องฟูกับวิถีชีวิตใหม่เนี่ยขสมกก็น่าจะเป็นคน ทำหน้าที่ในการรับฝากส่งพัสดุ โดยใช้รถขสมกในช่วงที่ทำในช่วงเวลาที่มันไม่ใช่เวลาเร่งด่วน นะคะหรือจะไปพัฒนา รูปแบบของการขนส่งแบบไหนก็ได้แต่ขสมกก็มาทำเรื่องนี้ได้นะคะไม่ต้องโดยที่ไม่ได้ใช้เวลาช่วงของชั่วโมงเร่งด่วนมาทำอะค่ะแล้วก็ไม่ใช่ทำวันทำในวันธรรมดา นะคะรวมถึงการมีระบบ job ticket นั่นหมายความว่าอย่างบริษัทใหญ่ๆสักบริษัทหนึ่งไปดีลกับขสมก แล้ว ซื้อตั๋วให้กับพนักงานของตัวเองเป็นสวัสดิการ แต่คนที่ได้ประโยชน์คือขสมกและ พนักงานของตัวเองนะคะอันนี้อาจจะไปดีลกันในรูปแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้ ว่าด้วยเรื่องของสถานการณ์ปัญหาและข้อเสนอ ของผู้บริโภคในกรุงเทพต่อเรื่องระบบขนส่งสาธารณะอันนี้สดสดร้อนๆเลยค่ะ สดสดร้อนๆไปเก็บข้อมูลกันมาเมื่อ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง นะคะ คนที่ลงไปเก็บข้อมูลอาจจะยังไม่หายเหนื่อยเลย และโดยเฉพาะน้องวันเบญจวรรณเจ้าหน้าที่มูลนิธิผู้บริโภคเจ้าหน้าที่หน่วยงานประจำจังหวัดลงข้อมูลทำไฟล์ข้อมูลนี้มา จับดูเนี่ย ลวกมือได้นะคะ ได้มาเมื่อคืน ค่ะ ผลการสำรวจที่น่าสนใจนะคะจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ตู้เข้าไปสำรวจใน สามสิบสาม เขต ของกรุงเทพ พบว่า เรื่องของการติดใบอนุญาตประกอบกิจการตู้น้ำดื่ม การติดใบอนุญาตนะคะ โปรดสังเกต ผลการสำรวจ มีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบตู้เท่านั้นค่ะ หรือคิดเป็นร้อยละสิบ ที่ติด ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีได้ติดใบอนุญาตประกอบกิจการ อันนี้อันที่หนึ่งให้สีแดงเลยค่ะ เรื่องที่สองค่ะ เป็นเรื่องของความสะอาดของตัวตู้ อันนี้โอเคนะคะ ตัวตู้สะอาด คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบ เรื่องที่สาม การแสดงรายงานการตรวจคุณภาพน้ำ อันนี้ก็ได้ตัวสีแดงนะคะ รายงานการสำรวจการตรวจคุณภาพน้ำไม่มีแสดงสูงถึงร้อยละเก้าสิบเอ็ด ก็คือว่า หนึ่งพันสามร้อย เกือบเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ตู้อะค่ะ ไม่มีการแสดงรายงาน นะคะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการติดฉลากระบุการตรวจไส้กรอง ไส้กรองคือหัวใจของความสะอาดของน้ำนะคะ ปรากฏว่า ไม่ได้ติดฉลากว่ามีการตรวจไส้กรองเลย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสอง แล้วคิดดูว่าไส้กรองมันจะเป็นยังไง น้ำที่เราไปกรองมา มันจะเป็นยังไง เนาะ ข้อสุดท้ายค่ะ เป็นเรื่องของฉลากยี่ห้อชื่อผู้ผลิตหรือเบอร์ติดต่อ โอเค อันนี้ส่วนใหญ่มีนะคะ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เพื่อการโฆษณาเพื่อการตลาดชัดเจน แต่พออะไรก็ตามที่เพื่อคุณภาพชีวิต เพื่อน้ำที่สะอาด ปรากฏว่าสีแดงนะคะ อันนี้ผลการสำรวจล่าสุด แต่ถามว่าจริงๆแล้วเมื่อปีห้าแปดเนี่ยค่ะ มูลนิธิก็เคยสำรวจครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนั้นก็สำรวจในพื้นที่หกโซนนะคะ โซนละสามเขต สำรวจไปแปดร้อยกว่าตู้ ก็สำรวจเรื่องใบอนุญาตเหมือนกัน นะคะ จนกระทั่งเอาข้อมูลจากการสำรวจปีนั้นเนี่ย ไปร่วมไม้ร่วมมือกับคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนและติดตามสมัชชาสุขภาพแห่งชาติของกรุงเทพ โดยปีนั้นเขาเมื่อปีห้าเก้าอะค่ะเขากำหนดให้เป็นมติสมัชชา เรื่องของกำหนดให้น้ำดื่มปลอดภัยสำหรับประชาชนนะคะ แล้วก็ผู้ว่าเนี่ยก็ได้มีคำสั่งให้ทุกเขต ไปตรวจสอบการประกอบกิจการตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญ และให้มีการปรับลดค่าธรรมเนียม ด้วยสร้างแรงจูงใจ เพื่อที่จะไปแก้ปัญหา กับสิ่งที่เราไปตรวจพบ สร้างแรงจูงใจให้กับผู้ประกอบการโดยการลดค่าธรรมเนียมลงนะคะ แล้วก็ออกข้อบัญญัติของกรุงเทพเรื่องให้กิจ มันเป็นเรื่องที่อยู่ในเรื่องของกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ถามว่ากิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเนี่ย มันมีสารพัดเรื่องเลยค่ะ แต่หนึ่งในนั้นคือเรื่องตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญมันไม่ได้ถูกยกระดับหรือแยกออกมาว่า ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญจะต้องมีเทศบัญญัติหรือจะต้องมีการควบคุมคุณภาพอย่างไร มันถูกฝากถูกแฝงอยู่ในอีกสารพัดกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ไปผูกโยงกับค่าธรรมเนียมสำหรับการดำเนินกิจการตามกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุข ก็คือของกระทรวงสาธารณสุขอีก สรุปภาพรวมก็คือว่า ณ บัดนี้กรุงเทพมหานครเองยังไม่เคยมีเทศบัญญัติหรือข้อบัญญัติเป็นการเฉพาะในการควบคุมเรื่องตู้น้ำดื่ม เพื่อที่จะให้เรามีน้ำดื่มที่มีคุณภาพเพื่อไปสร้างคุณภาพชีวิต เพราะฉะนั้นข้อเสนอในการแก้ไขปัญหานะคะ เนื่องจากตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเป็นทางเลือกของผู้บริโภคในการซื้อน้ำซึ่งจะมีราคาถูกกว่าเราไปซื้อน้ำแพ็คนะคะ ถูกกว่า แต่ในการซื้อของถูกเราไม่ได้ต้องการของห่วย เราก็ต้องการของดี มีคุณภาพ มีความปลอดภัยนะคะ ดังนั้นเพื่อให้ผู้ประกอบธุรกิจมีการผลิตตู้น้ำดื่มที่มีมาตรฐานและติดตั้งอย่างถูกสุขลักษณะ จะทำให้ผู้บริโภคซื้อน้ำดื่มที่สะอาด เป็นการป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดจากปัญหาที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพ จึงขอเสนอต่อหน่วยงานในการแก้ปัญหาโดยขอให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขอให้เร่งดำเนินการตรวจสอบตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานและดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ประกอบธุรกิจที่กระทำผิดตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พศสองห้าสามห้า และฉบับแก้ไข เพื่อเป็นการจัดการปัญหาตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญที่ไม่ได้มาตรฐาน ข้อที่สองนะคะ การออกข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครในการควบคุมการประกอบกิจการตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์การทำธุรกิจ การติดตั้งตู้น้ำดื่ม และให้มีบทกำหนดโทษเพื่อให้น้ำที่ผลิตมีความสะอาดและปลอดภัย ข้อที่สามค่ะ ขอให้หน่วยงานรัฐร่วมมือกับองค์กรเครือข่ายผู้บริโภคในพื้นที่ขยายผลการตรวจสอบตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญ เช่นสนับสนุนผ่านกองทุนสุขภาพในเขตพื้นที่นะคะ
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง